สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ มาเบิ่งไอ้ มาเตรียมหอมหัวหอมแบงค่ะพี่น้องสิปลูกมื้อแลงค่ะ มื้อนี้ก็ มาเตรียมหัวหอมแบงที่สั่งมาเด้อค่ะพี่น้อง สั่งมานำเพจค่ะ ก็พอกินสั่งมาประมาณสิบกิโลก็ปลูกไป หลายๆเติบเลยค่ะจนเหลือเหลือแค่นี้เหลือประมาณสามโลนี่แหละพี่น้อง สั่งมาเป็นพวงสิเลย
สั่งมาโลเท่าใด
โลหกสิบบาท รวมส่งค่ะพี่น้อง เกิดดีดีปลูกไปหลายรอบแล้วค่ะเกิดดีค่ะ
หมู่หนึ่งปลูกใกล้ได้พอพอเก็บแล้วเด้อครับ
จ้ะ ไปเก็บไปสองรุ่นนั่นแหละ ปาดออกจังสิพี่น้อง หัวเขาเขียวๆนี่เขาเตรียมต้องงอกเลยค่ะนี่ ต้องปาดหัวเขาสิด้วยค่ะ แล้วแกะแกะตัวเป็นกีบเป็นกีบ ออกค่ะ น้ำหนักเขาก็เตะก้อเองเขาค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพันธุ์ พันธุ์ลับแลเด้อค่ะตัวนะ ตัวนะพันธุ์ลับแลเจ้าของ ไอ้ อันนี้เขานี่เจ้าของหอมเขานี่เขาบอกค่ะพี่น้อง
หอมแดงพันธุ์ลับแล
หอมแดงพันธุ์ลับแล
ช่วงนี้ก็แดดจัดเด้อพี่น้องอากาศร้อนนะครับ
ค่ะหอมปลูกยามมื้อแลงนะคะ แดดอ่อนๆก็สิเตรียมไว้จ้ะ
เก็บแปลงไว้แล้วครับเดี๋ยวจะปลูก ช่วงนี้ก็บ่ทันได้ออกขายผักเด้อครับต้อง รอให้ผักใหญ่จักหน่อยก่อน
ผักเบิดรุ่นล่ะ
ช่วงนี้โควิดก็หลายหลายเด้อพี่น้องระบาดรู้สึกว่าจะระบาดไปทั่วทุกหนแห่งเลย
ระบาดค่ะ บุรีรัมย์ก็ระบาดหนัก
หนักทุกบ่อนเนี่ย
ก็แกะแกะกีบก็ออกค่ะแต่ แล้วก็แตกก็ขึ้นเองค่ะ
เดี๋ยวมื้อแลงก็เจอกันอยู่สวนเด้อครับปลูกผักปลูกสลัดปลูกหอมพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันตอนแลงครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องยามเย็นๆด้วยครับอากาศเย็นๆด้วยครับมื้อนี้ช่วงหัวแลง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องจักสิตกบ่ตก แต่รุ่นบ่อยากให้ตกนะครับเพราะว่า เพราะว่าบ่อยากให้ตกซื่อๆเนี่ย <laughs> เพราะว่ากำลังปลูกข้าวโพดใหม่ๆนะพี่น้อง ถ้าว่าฝนมันตกใส่แล้วหน้าดินก็จะแข็งนะครับถ้าเขาตกตลอดบ่เป็นหยัง ถ้าตกเราหายไปเลยหน้าดินก็จะแข็ง ก็เลยบ่อยากให้ตก แต่ตกก็ดีแล้วพี่น้องสิได้เก็บเห็ด
นี่ค่ะ ปลูกหอมค่ะ
นี่ปลูกหอมแบงด้วยครับ
เน็บลงไปเสียเลยพี่น้อง
ปลูกง่ายๆพี่น้องหอมแบง
ดินกับบ่ได้ผสมอิหยังเด้อค่ะนี่ก็พรวนๆดินเลยเนาะ
พรวนดินเลยพรวนดินปลูกเลยครับเพราะว่า เฮากับผสมขี้งัวมามาหลายครั้งหลายหนแล้ว
เพราะว่าเป็น แป้งปลูกผักสลัดค่ะพี่น้องเขาจะมีขี้งัวอยู่ในนี้อยู่แล้ว
เพราะทุกครั้งที่เขาปลูกเขาก็ใส่ขี้งัวอยู่แล้วนะพี่น้อง
ผสมเลยค่ะ
เขาก็
แต่คันคันพี่น้องสิปลูกคันดินใหม่นี่ก็เอาขี้งัวห้วยแล้วก็ ผสมเลยค่ะพี่น้องคลุกเคล้าได้เลยค่ะ
คลุกเคล้าคลุกเคล้ามันเข้ากัน
คันดินใหม่อันนี้ดินเก่าแล้วค่ะขี้งัวหลายแล้ว
นี่ดินเก่าใส่หลายครั้งหลายหนแล้วครับ
บ่ได้ ผสมหยังเลยค่ะนี่คือพรวนเลยค่ะ เน็บเลยแบบนี้เลย
ปลูกง่ายๆพี่น้อง
เฮ็ดบ่ยากปลูกหอมแบงปลูกง่าย
ก็ให้น้ำเป็นแบบระบบระบบนี้เด้อพี่น้อง
ๆคัน
ระบบสปริง
คัน คันมีสองหัวจั่งซี้พี่น้องเขาก็แบ่งออกจั่งซี้ค่ะ แกะออก แกะออกได้ค่ะเดี๋ยวเขาก็จะแตกกอขึ้นเองค่ะ
เพราะเขาแตกโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วครับ เน็บเอาเน็บเอาเลยพี่น้องพี่น้องสังเกตดินนะครับ ดินเขาจะดำล้วนเด้อพี่น้อง เพราะว่าขี้งัวมันหลายผมใส่มาหลายครั้งแล้วขี้งัวนี่ ทั้งขี้งัวทั้งขี้ควายเลยพี่น้องคนใส่ ข้างหลังกำลังให้น้ำอยู่ด้วยครับเป็นระบบ มินิสปริงเกอร์นะพี่น้องเกินไปเอิ่นว่าแบบปีกผีเสื้อนะครับ กำลังให้น้ำอยู่ ที่แปลงที่ให้อยู่เป็นผักชีจีนนะครับ ผักชีจีนก็หอมก็ต้นหอม แปลงยาวเลยเด้อครับ ปลูกหอมแล้วก็จะปลูกสลัดต่อเด้อพี่น้อง
ฝั่งนี้ก็ปลูกอยู่เด้อค่ะ ฝั่งนี้ปลูกแล้ว
ปลูกแป๊บเดียวกันแล้วเลยพี่น้อง ปลูกแล้วก็ให้น้ำด้วยครับให้น้ำระบบทรายนี่แหละ
หอมแบง
นี่ต้นนี้เป็นลักษณะของหัวมินิสปริงเกอร์ด้วยพี่น้อง นี่ครับ หัวมินิ ถุงหนึ่งมีร้อยอันพี่น้อง ถุงหนึ่งกับประมาณสามสิบถึงห้าสิบบาทบ่เกินนั้นด้วยครับ หัวมินิสปริงเกอร์ ข้างหลังนี่เป็นแก้วอิตาลีเด้อครับอีกบ่กี่มื้อก็น่าจะพอขายแล้วครับผักที่ขายรอบนี้สิมีแต่แก้วอิตาลีเด้อครับแก้วอิตาลีกับหอมผักชีกับผักชีลาวครับน่าสิพอขายแล้วครับมีนี่ครับผักเคลคะน้าเคลของเฮาตอนนี้ว่ารู้สึกว่าเริ่มจะเป็นพระเอกของสวนแล้วครับนี่ผักเคลคนเริ่มถามหาเริ่มรู้จักแล้วครับข้างหลังก็เป็นข้าวโพดเด้อพี่น้องปลูกเรียบร้อยเด้อครับผมปลูกเรียบร้อยแล้วรอแต่ใส่ปุ๋ยเก็บเกี่ยวผลผลิต
ลมพายุเพราะว่าพายุ
นี่เขาว่าพายุสีเขานำพี่น้อง
งานเป็นลมพายุลม
แม่นอยู่ยานตะล่มแหละ
แล้วข้าวโพดสูง
ข้าวโพดสำนีบ่ยานแต่ว่าข้าวโพดสูงแล้วนี่อันตรายพี่น้องเสียหายเลยแหละมื้อนี้ก็สิปลูกมินิคอร์สเด้อพี่น้องมีมินิมินิคอร์สกับอิหยังแหน่ซาวกิม
ลมมา คอดกับกรีนโอ๊กเนาะ
แต่ลงแปลงไปก็มีพวกคอร์สพวกหยังหลายอย่างแหละพี่น้อง
คอดแดง
หน้าร้อนก็สิบ่ปานใดเด้อครับการปลูกผักก็มีพี่น้องบางคนก็ถามมาหลายเนาะว่าให้น้ำยามใดก็คือว่าตอนเช้าก็สายๆเนี่ยก็ได้เด้อครับช่วงที่อากาศมันร้อนๆน่ะผักผักสลัดคือว่าถ้าเขาร้อนจัดนี่เขาจะเหี่ยวเฉาแล้วก็สิบ่ค่อยงามเฮามาให้น้ำตอนนั้นดีที่สุดเด้อพี่น้องช่วงที่อากาศร้อนที่สุดน่ะเฮามาให้น้ำเลยครับ
มาเปิดมัน
เออมาเปิดน้ำระบบนี้เด้อพี่น้องนี่คือให้แบบที่ผมให้นี่แหละ
ละอองฝอยนี่แหละ ให้ความเย็นเขา
เออเพราะว่าให้ความเย็นเป็นระบบรองฝอยพี่น้องจะให้น้ำเด้อพี่น้องน้ำบาดาลนะครับน้ำบาดาลบางบางบ่อนเจาะก็ก็ใส่บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเขามีความความเข้มมากเกินไปก็มีเนาะบางบ่อนนี่ใส่บ่ได้เลยเด้อครับแต่ตัวนี้ใส่ได้น้ำนี้ออกแบบเป็นกินได้เด้อครับน้ำตัวนี้ครับบ่ต้องไปเคลียร์กบเด้อครับรดน้ำรดน้ำแล้วก็กบเข้าเอง
กินเขาไหลกบเขาเองพี่น้อง
ดินไหลกบไปเลย
เขาปลูกปักปักปักไปเลยจ้ะ
ต่อไปครับก็ต้องหดสายยางแล้วคือหดระบบสายเลยครับ
อันนี้คือหดสายยางนี่ก็คือให้ดินเขาไหลกบหัวหอม
หดหัวสปริงเอา เหลือต้นหอมโผล่ขึ้นมาจะหน่อยกะใส่
ขี้งัว
ขี้งัวครับผม
ห้อยขี้งัวเลย
โอ้ยขี้งัวเลยพี่
น้ำเย็นคัก
น้ำในดินก็จะเย็น หดผัก หดต้นหอมแล้วก็มาลงสลัดต่อเด้อพี่น้อง ตัวนี้เป็น ผักกาดหอมบ่
แม่น
ผักกาดหอมนี่เป็นสลัดบ้านๆนะครับ สลัดบ้านๆก็ขายได้อยู่เด้อพี่น้องขายดีเด้อครับ
ค่ะคนก็บ่มัก
บางคนก็บางคนก็อาจสิบ่กล้ากินผักที่มันแปลกๆย่านพิษ พิษสบูรณ์พิษพิษสำแลงแหละพี่น้องคือคือคือเพิ่นว่าล่ะครับ ก็สิกินแต่สลัดบ้านๆแต่บางคนลองกินมาแล้วเออบ่เป็นหยังก็ กินได้ครับผ่านเห็นบัดหลังก็ซื้อกินเลยทีนี้
เสียบ
กาดหอม ยามแลงก็เสียงนกฮ้องเด้อครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สี่ห้า โมงเด้อพี่น้อง ปกติมื้อนี้ก็สิไปขายผักเด้อพี่น้องตลาด นัดเมืองลิงแต่มื้อนี้บ่มีผักไปขาย นี่เป็นต้นกล้าของสลัดคอสเด้อพี่น้อง
Baby cos ค่ะ mini cos แต่ทำ
เบบี้ คอส ปลูกไปปลูกมาก็ค่ำแล้วพี่น้อง ปลูกแล้วบ่นี่
โอ้
ปลูกบ่โดนหรอก
ปลูกต่อจั่งซี้บ่ปลูกมานี่
ปลูกไปแล้วแต่ใส่ก็ได้
ปลูกมาสิเนาะ
เบบี้คอส
พี่น้องว่าดินผสมหยังแหน่เพิ่นน่ะบ่ได้ผสมหยังเด้อค่ะเพิ่นถามมา
บ่ได้ผสมหยังเลยพี่น้องมีแต่ขี้งัวล่ะพี่น้อง คนเฒ่าคนแก่แต่ก่อนพาปลูกผักอะ ใส่แต่ขี้งัวขี้ควายแหละครับปลูกก็งามจนว่า ซุมื้อเฮาก็เฮ็ดได้คือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าหั้นคนคนยังอยากพึ่งแต่สารเคมีเนาะแม่นบ่ มันง่ายน่ะพี่น้อง <laughs> เออ
ขี้งัวเขาก็หายากเนาะซุมื้อนี้
ซุมื้อขี้งัวก็หายากคือว่าแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องซื้อนะครับ
อันนี้ดินปลูก ตัวเก่าสลัดที่รุ่นที่แล้วก็ใส่ขี้ควายหลายอยู่พี่น้องก็เลย บ่ได้เอาขี้ควายรองพื้นหรอกค่ะ
คือว่าดินนี่เขาสมบูรณ์เต็มที่แล้วครับดินดินเขามีสารอาหารไหม
ผสมเลย
สารอาหารเขาหลายแล้วนะพี่น้อง
คันดินใหม่นี่ก็เอาขี้งัวมาผสมได้ค่ะผสมก่อน
ถาดหนึ่งมีสองร้อยหลุมด้วยครับนี่ หนึ่งถาดมีสองร้อยหลุม ฝั่งนี้ก็เป็นแก้วตะลีเด้อพี่น้อง อีกหน่อยก็พอเก็บแล้วครับ
กำลังห่อ
งามเลย กำลังห่อพี่น้อง หน้าร้อนอาจจะบ่ใหญ่คือตอนหน้าหนาวนะครับแต่ว่าหน้าหนาวนี่ ใหญ่งาม อันนี้ก็ถือว่าพอเบิ่งเด้อครับ บ่ถึงว่ากับงามแต่ก็พอเบิ่ง โอ้เสียงใดทางฝุ่นก็ดังแห้งกัน <laughs> เสียงปั๊มน้ำเลยครับเสียงปั๊มน้ำสวนทั้งข้างมันดังแห้ง สงสัยลูกปืนมีปัญหาแล้ว
นั่นพักเนาะ
ปลูกผักจดคำเด้อพี่น้อง บ่เลี้ยวเด้อครับ
เหลือน้อยๆค่ะ
เดี๋ยวหน่อยๆ
ก็สิสูงก็แล้ว
เต็มปลูกแล้วบ่แปลงผักนี่
แล้วก็ปลูกก็เดียว
บ่แม่นบ่ ปลูกข้าวเดียวกันแล้ว ตัวนี้เป็นมินิคอร์ดเด้อครับผม
ตรงกลางเขายังอันนี้อยู่เลย
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้อง แง่เบิ่งฝา แก่งจ้างปาง <laughs> คำเลยพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อีก อีกบ่โดนก็สิได้ เก็บเห็ดละเลยค่ะพี่น้อง
เอ่อใกล้แล้วใกล้จะเก็บเห็ดแล้วพี่น้อง
คิดว่า หน้าฝนน่าสิมาเร็วเนาะปีนี้
เนี่ยเพราะว่าเก็บเห็ดกะมีนาเมษาเลยพี่น้องเริ่มเริ่มได้เก็บแล้ว ก็ยาวๆไปเรื่อยจักหน่อยพักกะ เบิ่งๆกันเรื่อยๆครับผมว่าสิออกมารูปแบบใดเนาะ
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
ไป ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ